สวัสดีค่ะ เราจะมาทำเมนูกุ้งผัดกะปิกันนะคะ ขั้นแรกคือใส่น้ำมันลงกระทะ พอกระทะร้อนแล้วก็ใส่เครื่องพริกแดง หอมแดง แล้วก็กะปิที่เราโขลกไว้นะคะ แล้วก็ผัดให้หอม เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ ปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำปลานิดนึง น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ ผัดให้กุ้งสุกนะคะ มีจามนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สปิดไฟ